ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนานพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งศิลปะและเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าที่หลายคนให้ความเคารพบูชา โดยคนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยในการพบเห็นรูปปั้นของพระพิฆเนศที่มีเศียรเป็นช้างและมีร่างกายเป็นมนุษย์ นั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำ ปูด้วยพรมแดงตามสถานที่ต่างๆ และเป็นที่เคารพบูชากราบไหว้ของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร เพราะมีความเชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะ ความรู้และความสำเร็จค่ะ พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าของชาวฮินดู เป็นพระโอรสของพระศิวะ เชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นองค์เทพผู้ขจัดความขัดข้อง และเป็นผู้ที่อำนวยความสำเร็จให้กับกิจการทั้งหมดทั้งปวง ชาวอินเดียเมื่อจะประกอบพิธีต่างๆทางศาสนา หรือมีการเล่าเรียนวิชาความรู้ต่างๆด้านศิลปะ จะต้องบูชาและทำความเคารพต่อองค์พระพิฆเนศก่อน เพื่อขอความสำเร็จให้กิจการและการเรียนนั้นๆค่ะ ประวัติความเป็นมาของพระพิฆเนศตามตำราเล่าว่า เป็นโอรสที่พระแม่ปารวตี พระมเหสีของพระศิวะได้เสกขึ้นมาเพื่ออยู่คอยรับใช้ ครั้งที่พระศิวะเสด็จไปบำเพ็ญสมาธิเป็นระยะเวลานานค่ะ ครั้งนั้น พระแม่ปารวตีต้องอยู่เพียงลำพัง จึงเสกโอรสขึ้นมา เพื่อดูแลและปกป้องบุคคลที่จะเข้ามาทำร้ายและก่อความวุ่นวายค่ะ มีอยู่คราวหนึ่งที่พระแม่ปารวตีต้องการสรงน้ำในพระตำหนักด้านในจึงได้สั่งให้พระโอรสคอยนั่งเฝ้าหน้าประตูไว้และรับสั่งว่า ห้ามไม่ใครก็ตามเข้ามาในพระตำหนักของพระองค์ทั้งสิ้น แต่เป็นคราวเดียวกันกับที่พระศิวะเสด็จกลับมายังพระตำหนัก เมื่อต้องการเข้าไปข้างในกลับพบเด็กหนุ่มนั่งขวางไว้ไม่ให้เข้าตามคำรับสั่งของพระมารดา พระศิวะโกรธมากที่ถูกขวาง ทั้งสองจึงทะเลาะกันใหญ่โตจนเทพทั่วทั้งสวรรค์ต่างเกิดความวิตกเกรงกลัวต่อหายนะที่จะเกิดขึ้น ในที่สุดพระโอรสก็ถูกตรีศูลของพระศิวะตัดศีรษะขาดจนสิ้นใจ โดยที่พระศิวะไม่ได้ทราบเลยว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นทรงเป็นพระโอรสของพระมเหสีของตนที่ถูกเสกขึ้นมา เมื่อพระแม่ปารวตีได้ยินเสียงดังครึกโครมก็เดินออกมาดู และเมื่อเห็นว่าพระโอรสของนางถูกปลิดชีพโดยพระสวามี พระนางจึงตัดพ้อต่อว่าพระศิวะและโศกเศร้าโศกาเป็นอย่างมาก พระศิวะเมื่อทราบความจริงก็รับปากว่าจะฟื้นคืนชีพพระโอรสให้ แต่หาศีรษะของพระโอรสไม่พบ จึงเกือบจะเลยเวลาที่จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ จึงได้รับสั่งเทพยดาที่คอยรับใช้พระองค์ว่าให้ออกตามหาศีรษะของสัตว์มา โดยให้นำศีรษะของสัตว์ตัวแรกที่พบมาให้พระองค์ เทพยดาเหล่านั้นจึงออกตามหาและได้พบกับช้าง จึงได้ตัดเอาศีรษะของช้างมาให้พระศิวะ พระศิวะจึงต่อเศียรคืนให้กับพระโอรสเพื่อคืนชีพ พร้อมกับยกย่องและตั้งพระนามให้ว่าพระพิฆเนศ ซึ่งแปลว่าเทพผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคและความทุกข์ยาก โดยได้อวยพรเอาไว้ว่า ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆทั้งหมดจะต้องมีการทำพิธีบูชาองค์พระพิฆเนศก่อน เพื่อความสำเร็จของพิธีเหล่านั้น จากนั้นมาพระพิฆเนศจึงได้เป็นเทพที่เป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จทั้งปวง โดยได้รับความเคารพจากชาวฮินดูอย่างมาก เพราะเดิมทีชาวฮินดูจะนับถือเทพทุกชนิดที่เป็นสัตว์ และเชื่อว่าช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมด จึงยกให้พระพิฆเนศเป็นหัวหน้าของเหล่าเทพทั้งหลายนั่นเองค่ะ ในการกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศยังมีความเชื่ออีกว่า องค์รูปปั้นของพระพิฆเนศมีหลายปาง ซึ่งแต่ละปางก็จะใช้ในการกราบไหว้บูชาของแต่ละสายอาชีพที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้น หากใครที่ต้องการกราบไหว้องค์พระพิฆเนศให้ได้รับความสำเร็จอย่างแท้จริง ควรทำการศึกษาข้อมูลของพระพิฆเนศแต่ละปางให้ละเอียด ว่าตรงกับสายงานที่เราจะทำหรือไม่ และควรเคารพบูชาด้วยความเชื่อและหัวใจอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ควรกราบไหว้เพียงเพราะกระแสนิยม หรือความต้องการบางประการ และในวันนี้ Sasomboon_channel ขอฝากคาถาบูชาพระพิฆเนศพร้อมวิธีบูชาสวดขอพรให้สมปรารถนาค่ะ ตามที่ได้กล่าวไปแล้วว่า พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งศิลปะ และเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด พระองค์ได้รับการบูชาในฐานะผู้ประทานพรและความสำเร็จแก่ผู้ศรัทธา การบูชาพระพิฆเนศสามารถทำได้โดยการทำพิธีกรรมต่างๆ เช่น การถวายเครื่องสักการะ การสวดมนต์ การเจริญภาวนา การนั่งสมาธิ นอกจากนี้แล้วยังสามารถบูชาพระพิฆเนศด้วยการขอพรอธิษฐานได้ค่ะ คาถาบูชาพระพิฆเนศในแบบดั้งเดิมโบราณนั้น มีบทสวดมากถึง100 กว่าบท สำหรับชาวพุทธสามารถที่จะตั้งนะโม3จบ แล้วค่อยสวดมนต์บูชาเทพทางพราหมณ์ได้ แต่ผู้นับถือศาสนาพราหมณ์จะเริ่มสวดบูชาพระพิฆเนศเป็นลำดับแรกค่ะ แล้วต่อด้วยการสวดบูชาเทพองค์อื่นๆที่นับถือเพิ่มเติม การสวดคาถาพระพิฆเนศควรตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระพิฆเนศอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ เชื่อว่าหากทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องและขอพรอย่างสุจริต พระองค์ก็จะประทานพรให้สมปรารถนาค่ะ คาถาบูชาพระพิฆเนศในแบบสั้น ได้กล่าวไว้ว่า โอมสีคเนสายนมัช โอมสีมหาคณปัตเตยนมัช โอมคัมคณปัตเตยนมัช โอมสีวินายกายนมัช สำหรับของบูชาพระพิฆเนศนั้นมีดังต่อไปนี้ น้ำ นมควรเป็นนมรสจืดหรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ดอกไม้หรือพวงมาลัย ผลไม้มงคลเช่น กล้วย มะพร้าว อ้อย สับปะรด ส้ม และขนมหวาน เช่น ขนมลาดูโมทกะ ห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด เนื่องจากชาวฮินดูเชื่อว่า พระพิฆเนศกินมังสวิรัติจึงไม่ควรบูชาด้วยเนื้อสัตว์ค่ะ ขั้นตอนการไหว้ขอพรพระพิฆเนศ เพื่อการสวดคาถาบูชาพระพิฆเนศบูชาให้ได้ผลสูงสุด ควรเลือกเวลาที่เงียบสงัด เช่น เช้าตรู่หรือก่อนนอน จะได้ไม่มีเสียงรบกวนจากผู้อื่นนะคะ ลำดับแรกนำของสังเวยทั้งหมด น้ำ นม ผลไม้ และขนมหวาน วางไว้หน้าเทวรูป ดอกไม้ถ้าเป็นช่อหรือดอกเดียวให้วางไว้ข้างหน้า ถ้าร้อยเป็นพวงสามารถนำไปคล้องที่พระกรหรือศาสตราวุธของเทวรูปได้เลยค่ะ จากนั้นจุดกำยาน ธูป ประทีป และเทียน การพนมมือให้พนมมือแบบราบติดกันนะคะ ไม่ใช่แบบดอกบัวตูม แล้วตั้งจิตให้สงบนิ่ง เมื่อจิตสงบนิ่งแล้วก็เริ่มสวดบูชา การสวดมนต์นั้นสามารถใช้บทสวดใดก็ได้เพียงบทเดียว หรือจะสวดหลายๆบทก็แล้วแต่ แบบต่อเนื่องกันก็ยิ่งดีค่ะ การสวดมนต์นั้นหากยังจำบทสวดหลายๆบทไม่ได้ ก็ให้เลือกมาหนึ่งบทที่จำได้ ส่วนใหญ่นิมนต์เป็นโอมสีคเนสายะนมหา หากมีเวลาน้อยสวดเพียงหนึ่งจบก็เพียงพอ แต่ถ้ามีเวลามาก แนะนำให้ทำสมาธิด้วยการสวดมนต์โดยวนไปเรื่อยๆ หรือจะเป็น108จบก็ยิ่งดีค่ะ สวดคาถาบูชาพระพิฆเนศ3จบ9จบ แล้วขอพร เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วก็ขอพรตามที่ประสงค์ หลังจากสวดคาถาเสร็จแล้วให้กล่าวคำว่า โอมสานติ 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 เพื่อขอความสันติให้บังเกิดเป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะบูชาอย่างไรก็ตาม หลักสำคัญก็คือ ขณะสวดบูชาให้ตั้งสติให้แน่วแน่ สร้างบรรยากาศให้เกิดสมาธิ สวดมนต์ให้ถูกต้อง บูชาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ขอพรด้วยความโลภ ไม่ขอพรที่มีการสาปแช่งผู้อื่น ไม่ขอพรด้วยความท้าทาย หากปฏิบัติขั้นตอนใดผิดพลาดก็ให้ขอขมา บารมีขององค์ท่านก็จะคุ้มครองเราได้ค่ะ เรื่องราวที่นำเสนอนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นสะพานบุญต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มากมายพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ